ตื่นแต่เช้ามาฟังนิทานกัน นิทานใส ใส ใจสบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูป้อมมากับพี่นกฮูกนะ มาพบกับนิทานใสๆใจสบาย วันนี้ครูป้อมมาดูนกละ ชวนเด็กๆมาดูนกด้วยกัน และดูนะว่าจะเป็นเรื่องอะไร ณ ป่าชายเลนเขียวขจีแห่งหนึ่ง อยู่ติดกับท้องทะเลที่เวิ้งว้าง โอ้ยฝูงนกสีขาวเต็มไปหมดเลย ฝูงนกส่งเสียงร้องระงมไปทั้งราวป่า บินถลาเล่นลม พวกมันคือครอบครัวนกนางนวลฝูงใหญ่ที่บินหนีความหนาวเย็นราวกับน้ำแข็งแน่ มาจากประเทศจีนนะ บินมาไกลเลยล่ะ มาหาความอบอุ่นที่นี่ล่ะ พวกมันนะ แข็งแรงมากเลยล่ะ บินอยู่บนฟ้าก็ได้ ลอยอยู่ในน้ำก็ได้ เดี๋ยวคอยดูนะเด็กๆ บินต่อไปเจ้านกนางนวล ฝูงครอบครัวนกนางนวลก็บินอย่างอบอุ่นและมีความสุข ณ ดินแดนที่เรียกว่าบางปู อยู่ใกล้กรุงเทพนี่เอง ฝูงนกนางนวลแสนขยัน ตื่นแต่เช้ามาเรียกพระอาทิตย์ให้ขึ้นตอนเช้า แล้วก็บินวนไปวนมาออกกำลังกายอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ อู้นะเด็กๆเห็นไหมมันกินอะไรกินอะไรที่มือคนเนี่ย ดูนะดูอีกครั้งหนึ่งนะ ยับฟุบนั่นแน่ ครูป้อมจะบอกให้นะ อาหารที่มันสุดโปรดเลย คือกากหมูนั่นเอง กากหมูที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะเด็กๆ มันจะเป็นมันๆนะเด็กๆ กินมันกินมันๆเยอะๆนะ เพื่อที่ว่ามันจะได้มีไขมันสะสมอยู่ในตัวไง ทำให้ร่างกายอบอุ่นมากๆเลย เมื่อเวลามันกลับบ้านไปที่ประเทศจีนนะ ที่หนาวๆอย่างกับน้ำแข็งน่ะ มันจะได้อยู่ได้ เพราะมีไขมันอยู่ในตัวเยอะนะเด็กๆ ดูสิกินใหญ่เลย บางทีอ่ะพอคนโยนกากหมูขึ้นบนฟ้านะ มันก็โฉบกินได้ ลงในน้ำมันก็โฉบกินได้ล่ะ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ฝูงนกนางนวลก็กลับไปพักผ่อนเหมือนกับเด็กๆนั่นเอง บินเจ้าบินล่องลอยล้อลมลิว โบยโบกโบยปลิดปลิวอยู่บนฟ้า เริงระเริงเบิกบานแสนงามตา บินระลมทลาเย็นใจ แสงแดงๆที่ขอบฟ้า สีน้ำเงินทาบทาซ้อนกัน บินวนไปวนมา ทุกวัน จนตะวันลาลับขอบฟ้างาม วีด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 วูวีด วีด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 วูวีด วีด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 วู วีด วีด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 วูวีด แสงแดงๆที่ขอบฟ้า สีน้ำเงินทับทาซ้อนกัน บินวนไปวนมา ทุกวัน จนตะวันลาลับขอบฟ้างาม จนตะวันลาลับขอบฟ้างาม เด็กๆ คะ นิทานจบแล้วนะ ครูป้อมต้อง bye bye ไปพร้อมกับเจ้านกนางนวลแล้วล่ะ เด็กๆ อย่าลืมตื่นเช้าๆนะ เหมือนนกนางนวลไงล่ะ มาจ๊ะเอ๋กับพระอาทิตย์ไงล่ะ bye bye นิทานจบแล้วล่ะเด็กๆ ครูป้อมกับพี่นกฮูกนะ จะชวนเด็กๆร้องเพลง เธอคือแสงของฉัน You are my sunshine แล้วก็เพลง สวัสดียามเช้าหรือ Good morning นะ เดินเล่นกันไปร้องเพลงกันไปเพลินๆนะเด็กๆ เตรียมตัวเป็นพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งได้เลย เธอคือแสงของฉัน แสงทองของดวงตะวัน ทำให้ฉันสดใส แม้นฟ้าสีเทาหม่น เธอนั้นไม่เคยรู้ ฉันรักเธอมากมาย โปรดอย่านำแสงทองของฉันไป โปรดอย่านำแสงทองของฉันไป You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. ต่อไป เจ้านกนางนวล กางปีกขึ้นมา ปีกใหญ่ๆเลยนะ บินไปพร้อมกับฝูงนกนางนวลเลย แววยินเสียงนกร้องขับขาน แสงตะวันออกมาทักทาย จามเช้านี้ช่างสดใส ยิ้มละไมให้กันและกัน แววยินเสียงนกร้องขับขาน แสงตะวันออกมาทักทาย ยามเช้านี้ช่างสุขสันต์ ยิ้มให้กันกล่าวคำสวัสดี I can hear the birds singing and the sunshine says hello, hello. The morning is so bright. Smile to everyone.
I can hear the birds singing and the sunshine says hello, hello. The morning is so fine. Smile and say hello. อ่าเด็กๆ ยิ้มแล้วก็พูดสวัสดีทักทาย ทุกคนเลยนะ Hello hello สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะเด็กๆ บ๊ายบาย